ส่องความน่ารักพี่ใหญ่ VS น้องเล็ก แห่งบ้านหมื่นล้านตระกูลณรงค์เดช เพิ่งฉลองครบรอบอายุครบหนึ่งขวบไปหมาดๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องกวิน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ศรีริต้า และคุณพ่อกรณ์ ณรงค์เดช แถมน้องกวินนั้นก็ยังน่ารักเลี้ยงง่าย ยิ้มเก่งและอารมณ์ดีแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ล่าสุดใน อินสตาแกรม ของกรณ์นั้นก็ได้มีโมเมนต์สุดน่ารักของหลานชายน้องภัทรและน้องกวินลูกชาย ภาพนี้น้องภัทรนั้นกำลังเล่นกับน้องกวินอยู่อย่างสนุกดูได้จากรอยยิ้มบนใบหน้า โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Fun Day with พี่ภัทรณรงค์เดช หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งสองคนมากมายอาทิ น่ารักมากเลยค่ะ น้องชายสุดหล่อกับพี่ชายที่แสนดี เหมือนกันเวลายิ้ม พี่ชายกับน้องชาย พี่ภัทรหน้าเหมือนพ่อกรณ์ตอนวัยรุ่นเลย น่ารักทั้งพี่และน้องเลย น่ารักจังเลยครับ พี่ชายกับน้องชาย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ